สวัสดีครับทุกคนพบกับครูอ้น ทนงศักดิ์ อินทร์ชัยในรายวิชาดนตรี วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่า ขลุ่ย Recorder ไปชมประวัติความเป็นมาของขลุ่ย Recorder กันก่อนนะครับไปเลย ขลุ่ย Recorder เป็นเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ขลุ่ย Recorder สร้างขึ้นที่ปลายศตวรรษที่ 14 ถือกำเนิดในประเทศอังกฤษ นิยมเล่นในยุคกลาง และมีความเจริญสูงสุดในยุคบาโรก เป็นเครื่องเป่าที่มีลักษณะการเป่าแบบด้านตรง มีรูปแบบการเกิดเสียงแบบเดียวกันกับนกหวีด คือบริเวณปากเป่านั้นจะทำเป็นช่องลม เพื่อที่จะพุ่งเข้าไปกระทบกับปากนกแก้วทำให้อากาศเกิดการสั่นสะเทือน เกิดเป็นคลื่นเสียงภายในท่อ เกิดเป็นระดับเสียงต่างๆ ท่อของขลุ่ย Recorder มีรูปทรงกรวย จากส่วนปลายของปากเป่า ลงมายังส่วนปลายของท่อจะค่อยๆเรียวลง ในปัจจุบันขลุ่ย Recorder เป็นเครื่องดนตรีสำหรับหัดเรียนดนตรีขั้นเบื้องต้น โดยเฉพาะในระดับชั้นมัธยมศึกษานั่นเอง และขลุ่ย Recorder จะมีรูสำหรับวางนิ้วทั้งหมด 8 รูครับ คือด้านหน้า 7 รู 1 2 3 4 5 6 7 และด้านหลังอีก 1 รูครับ เวลาที่เราบรรเลงขลุ่ย Recorder เราจะใช้มือซ้าย จับไปที่ด้านบน โดยใช้นิ้วชี้ กลาง นาง และนิ้วโป้งไว้ด้านหลังครับ แบบนี้ครับ ส่วนมือขวา เราจะใช้นิ้ว ชี้ กลาง นาง ก้อย ตามลำดับครับ ต่อไปเรามาดูตำแหน่งเสียงของขลุ่ย Recorder กันนะครับ เมื่อนักเรียนจับทุกรูแบบนี้จะกลายเป็นเสียงโด เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วก้อย มือขวาจะกลายเป็นเสียง เร เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วนางมือขวาจะกลายเป็นเสียงมี เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วกลางมือขวาจะกลายเป็นเสียงฟา เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วชี้มือขวาจะกลายเป็นเสียงซอน เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วนางมือซ้ายจะกลายเป็นเสียงลา เมื่อนักเรียนปล่อยนิ้วกลางมือซ้ายจะกลายเป็นเสียงที ส่วนเสียงโดสูงให้นักเรียนปล่อยนิ้วชี้มือซ้าย และเอานิ้วกลางมือซ้ายมาจับแบบนี้ จะกลายเป็นเสียงโดสูงครับ เมื่อเราเรียนรู้วิธีการเป่าขลุ่ย Recorder แล้ว เรามาลองไล่บันไดเสียงกับขลุ่ย Recorder พร้อมกันกับครูกันนะครับ โดยให้นักเรียนวางขลุ่ย Recorder ทำมุมประมาณ 45 องศา แนบขลุ่ยเข้าไปที่ริมฝีปากของนักเรียน เป่าลมเข้าเบาๆนะครับ เสียงแรกจะเป็นเสียงโด เริ่มครับ เร มี ฟา ซอน ลา ที และเสียงโดสูง ฝึกให้คล่องแล้วเราจะมาเป่าเป็นเพลงกันนะครับ สำหรับบทเพลงที่เราจะมาฝึกในวันนี้มีชื่อเพลงว่า Jingle Bell เดี๋ยวครูจะเป่าเพลงนี้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกพร้อมกันครับ ไปเลย ก่อนอื่นครูจะให้นักเรียนท่องโน้ตของเพลงนี้ไปพร้อมกันนะครับ โดยจะมีโน้ตดังต่อไปนี้
Jingle bells, jingle all the way.
มี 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 ซอน โด เร มี ฟา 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 มี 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 ซอน ซอน มี เร โด ทุกคนหยิบขลุ่ยขึ้นมาแล้วลองเป่าในวรรคแรกก่อนนะครับ 1 2 3 เริ่ม ลองเป่าพร้อมกันนะครับกับครูนะครับ ในวรรคแรก มี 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 ซอน โด เร มี 1 2 3 เริ่ม เมื่อวรรคแรกเราคล่องแล้ว เราก็ไปต่อกันที่วรรคที่2ครับ กับโน้ตดังต่อไปนี้ ฟา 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 มี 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 ซอน ซอน มี เร โด เรามาเป่าพร้อมกันได้เลยครับ 1 2 3 เริ่ม ลำดับต่อไปเราจะเอาสองวรรคนี้มาต่อเข้าด้วยกัน ไปกันเลย 1 2 3 เริ่ม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเป่าขลุ่ย Recorder ในบทเพลง Jingle Bell คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนได้ฝึกซ้อมให้คล่อง แล้วลองอัดคลิปวิดีโอแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วอย่าลืมส่งมาให้ครูอ้นได้ดูบ้างนะครับสำหรับวันนี้ครูอ้นก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรายวิชาดนตรีไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย